สวัสดีครับ เคยรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในวงล้อไหมครับ แบบวงล้อของบิลค่าใช้จ่ายที่มันมาทุกสิ้นเดือน หรือว่าวงล้อของงานที่อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ออกไม่ได้ หรือมีความกังวลลึกๆไหมครับ ว่าถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาสักครั้งเดียวเนี่ย ทุกอย่างอาจจะพังลงมาได้เลย ความรู้สึกแบบเนี้ยนะจริง ๆ แล้วผมว่าหลายคนกำลังเผชิญอยู่เลยนะครับ ความเครียดเรื่องเงินเงินทองทองที่อาจจะมองไม่เห็นชัดๆ แต่มันกัดกินพลังใจเราไปไม่น้อยเลย แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้ล่ะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าทำไมการเก็บออมเงินให้ถึง 500,000 บาทแรกเนี่ยถึงได้มีความหมายแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตทางการเงิน ได้อย่างที่หลาย ๆ คนเขาพูดถึงกัน
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็กลั่นกรองมาจากข้อมูลแล้วก็งานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นเลย เกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินขั้นพื้นฐาน แล้วก็แนวทางการวางแผนความมั่งคั่งนะคะ คือมีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาอ้างอิงถึงตัวเลขประมาณ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพอเราลองแปลงเป็นเงินบาท แล้วก็พิจารณาในบริบทของค่าครองชีพ หรือว่าสถานการณ์เศรษฐกิจสังคมของไทยเราแล้วเนี่ย ตัวเลข 500,000 บาทก็ถือเป็นหมุดหมายสำคัญนะคะ ที่หลักการแล้วก็ผลกระทบทางจิตวิทยาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเทียบเคียงกันได้เลยค่ะ น่าสนใจมาก
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้เงินครึ่งล้านบาทแรกเนี่ย มันสร้างแรงกระเพื่อมทางความคิด ความรู้สึกเรายังไง พลังของสิ่งที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันเริ่มทำงานให้เราเห็นภาพชัดขึ้นตอนไหน และที่สำคัญเลย อิสรภาพแบบไหนที่เงินก้อนนี้มอบให้เราได้บ้าง รวมถึงวินัยที่เราสร้างขึ้นมาระหว่างทางสู่เป้าหมายนี้ มันมีความหมายยังไง เริ่มกันที่มิติแรกเลยไหมครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยา จากความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยมั่นคง ไปสู่ความรู้สึกที่มันอุ่นใจมากขึ้น คือก่อนที่เราจะมีเงินเก็บเป็นก้อนเนี่ย ความกังวลเรื่องเงินมันเหมือนเสียงรบกวนเบาๆในหัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ แบบกลัวรถเสีย กลัวป่วยกระทันหัน กลัวตกงาน ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยถ้ามันมาแบบไม่ทันตั้งตัว มันสั่นคลอนชีวิตได้เลยนะ
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจคือ การมีเงินประมาณ 500,000 บาทเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเรียกว่าเป็นเบาะการกระแทกทางการเงินที่มันหนาขึ้น อย่างชัดเจนเลยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ปัญหาทุกอย่างหายวับไป แต่มันช่วยลดระดับเสียง ลดความดังของความวิตกกังวลลงได้มากจริง ๆ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความสงบทางใจหรือ peace of mind ขึ้นมาได้ ซึ่งอันนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรามาก ๆ เลยค่ะ
ผมนึกถึงงานวิจัยของแวนการ์ดเลยครับ ถึงแม้จะเป็นตัวเลขดอลลาร์ แต่หลักการมันน่าสนใจมาก เขาบอกว่าแค่มีเงินสำรองฉุกเฉินก้อนเล็ก ๆ นะครับ ประมาณ 2,000 USD หรือราวๆ70,000 กว่าบาทเนี่ย แค่นี้ก็สัมพันธ์กับความสุขทางการเงินที่สูงขึ้นตั้ง 21%แล้วนะครับ แล้วถ้ามีพอสำหรับค่าใช้จ่ายสัก 3-6 เดือน ความสุขก็เพิ่มไปอีก 13%ทีนี้ถ้ามองในบริบทไทย 500,000 บาทนี่สำหรับหลายคน ผมว่าน่าจะเกิน 6 เดือนด้วยซ้ำ ถือเป็นตะข่ายนิรภัยที่แข็งแรงพอสมควรเลย
เวลาและพลังงานสมองที่เราได้คืนมา
งานวิจัยเดียวกันเนี่ยชี้เห็นว่าคนที่ไม่มีเงินสำรองเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาเฉลี่ยถึง 7.3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ไปกับการคิด วางแผนหรือบางทีก็นั่งกังวลเรื่องเงิน หูเทียบเท่ากับวันทำงานเกือบ 1 วันเต็มๆเลยนะคะ แต่พอมีเงินสำรองระดับหนึ่งขึ้นมาอย่างเช่น เทียบเท่า 2,000 USD ขึ้นไป เวลาตรงนี้มันลดลงเหลือแค่ประมาณ 3.7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หายไปเกือบครึ่งเลยค่ะ ลองนึกภาพตามสิคะว่าเวลาและพลังสมองที่เราได้คืนมานั้นน่ะ เราเอาไปโฟกัสกับงานพัฒนาตัวเอง หรือใช้เวลากับครอบครัวได้มากขึ้นขนาดไหน
โอ้โห นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินกันเหนียวอย่างเดียวแล้ว แต่มันกลายเป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ชีวิตด้านอื่นไปด้วย มันคือการขยับจากกรอบคิดแบบขาดแคลน ที่เราอาจจะมองเห็นแต่ข้อจำกัดความกลัว ไปสู่กรอบคิดแบบอุดมสมบูรณ์ ที่เราเริ่มมองเห็นทางเลือกเห็นโอกาสมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วมันเชื่อมโยงกับการทำงานโดยตรงเลยนะคะ คนที่ไม่มีเงินสำรองเนี่ยมีแนวโน้มจะเสียสมาธิเพราะความเครียดเรื่องเงินในที่ทำงานมากกว่าถึง 4 เท่าเลยค่ะ คือเฉลี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เทียบกับคนที่มีเงินสำรอง ซึ่งใช้เวลาแค่ประมาณ 1.5 ชั่วโมง การมีเงินก้อนนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่มันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้นด้วยซ้ำถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการรวยทันที แต่เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคง ความ security ที่เป็นรากฐานสำคัญจริง ๆ อิสรภาพจากความกลัวนี้เลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับผม พอเรามีความรู้สึกมั่นคงภายในมากขึ้น มันก็ส่งผลต่อพลังภายนอกด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือพลังของตัวเลข หรือที่เราเรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น คือตอนเริ่มต้นออมใหม่ๆ มีเงินน้อยๆ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เนาะแต่พอแตะหลัก 500,000 บาทเมื่อไหร่ ผมว่าจุดนี้พลังของมันเริ่มชัดเจนขึ้นมากเลย
อ่าใช่ค่ะ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเรานำเงิน 500,000 บาทเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่กระจายความเสี่ยงได้ดีหน่อย อย่างเช่นกองทุนรวมดัชนี หรือพอร์ตการลงทุนที่ออกแบบมาให้เหมาะสม และเราคาดหวังผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวสัก 8%ต่อปีนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นอัตราที่เป็นไปได้ แต่ก็มีความเสี่ยงนะคะ ไม่ใช่การการันตีผลตอบแทน ถ้าเราปล่อยให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ สัก 10 ปี โดยที่เราไม่ได้ใส่เงินเพิ่มเลยนะคะ เงินก้อนนี้จะงอกเงยเป็นประมาณ1ล้าน8แสนบาท นั่นคือมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาถึง 580,000 บาท มากกว่าเงินต้นที่เราใส่ไปตอนแรกซะอีก
โห ต่างกันลิบลับเลยนะครับ เทียบกับการเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆ สมมติเริ่มที่ 25,000 บาท ด้วยผลตอบแทน 8%เท่ากัน 10 ปี ก็จะได้ผลตอบแทนแค่ประมาณ 29,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดแค่ 54,000 บาทเอง เห็นชัดเลยว่าฐานเงินต้นที่ใหญ่ขึ้น มันสร้างความแตกต่างมหาศาลจริง ๆ ในระยะยาว
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ก้อนหิมะ หรือ snowball effect ที่ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ ยิ่งก้อนหิมะตั้งต้นของเรามันใหญ่ พอเริ่มกลิ้งลงจากเนิน มันก็ยิ่งพอกพูนขนาดตัวเองได้เร็วขึ้นเรื่อย ๆ การสร้างความมั่งคั่ง มันเริ่มมีอัตราเร่งที่เราจับต้องได้จริง ๆ ค่ะ
ผมสงสัยนิดนึงครับ คือตอนแรก ๆ เลยที่เราเริ่มออมเนี่ย เงินที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มันก็มาจากเงินที่เราเติมเข้าไปเองใช่ไหมครับ แล้วจุดไหนที่เราพอจะเรียกว่ามันเริ่มเร่งจริง ๆ จังๆ ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินต้นของเรามันใหญ่พอสมควรแล้ว ซึ่ง 500,000 บาทเนี่ยถือเป็นจุดที่เริ่มเห็นผลได้ชัดเจนแล้วนะคะ ผลตอบแทนจากการลงทุน หรือ investment returns ที่เงินก้อนนั้นมันสร้างขึ้นมาเอง จะเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในบางช่วงเวลาอาจจะมากกว่าเงินที่เราเติมเข้าไปใหม่ในแต่ละเดือนด้วยซ้ำไป จุดนี้ล่ะค่ะ คือการที่เราก้าวข้ามเกณฑ์สำคัญ หรือ critical threshold จากการเป็นแค่ผู้ออมสู่การเป็นนักลงทุนที่เงินเริ่มทำงานหนักให้เราจริง ๆ ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
เข้าใจเลยครับ พอเงินเริ่มทำงานให้เราได้ มีความมั่นคงมากขึ้นคำถามที่น่าสนใจที่เงิน 500,000 บาทช่วยให้เรากล้าถามตัวเองมากขึ้นก็คือ ถ้าความกลัวเรื่องเงินมันลดลงไปเยอะแล้ว เราจะกล้าทำอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้างไหม อันนี้แหละครับ คือเรื่องของอิสรภาพ และก็ทางเลือกที่มันเพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องเลยค่ะ อิสรภาพที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ ด้านอาชีพการงาน การมีเงินสำรองก้อนนี้ มันเหมือนเรามีทางถอย หรือมีอำนาจต่อรองเพิ่มมากขึ้น อาจจะไม่ต้องทนทำงานในที่ที่เราไม่ชอบมากๆ สภาพแวดล้อมเป็นพิษ หรือหัวหน้าที่ไม่โอเคเลย เพียงเพราะเรากลัวไม่มีเงินเดือนใช้ไงคะ
จริงครับ นึกภาพตามเลย บางทีอาจจะกล้าปฏิเสธงานที่ไม่สมเหตุสมผลมากขึ้น กล้าที่จะมองหางานใหม่ที่มันตรงกับคุณค่า หรือความสนใจของเราจริง ๆ หรือแม้กระทั่งกล้าที่จะเสี่ยงอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เช่น ลองเปลี่ยนสายงานดูไหม หรือเริ่มธุรกิจเล็ก ๆ ที่เคยฝันเอาไว้ หรืออาจจะต่อรองขอลดวันทำงานเพื่อไปเรียนต่อ หรือใช้เวลาดูแลครอบครัว แม้รายได้อาจจะลดลงนิดหน่อย แต่ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับคืนมา ผมว่ามันคุ้มนะ
ใช่ค่ะ และอิสรภาพนี้มันแผ่ขยายไปมากกว่าแค่เรื่องงานนะคะ มันอาจจะหมายถึงอิสระในการเลือกที่อยู่อาศัยด้วย ไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับเมืองใหญ่ที่ค่าครองชีพสูงเสมอไป อาจจะย้ายไปอยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้น หรือไปอยู่ในที่ที่อากาศดีกว่า ค่าใช้จ่ายน้อยลงก็ได้ นอกจากนี้การที่เราไม่ได้อยู่ในสถานะหลังชนฝาตลอดเวลาเนี่ย มันเพิ่มอำนาจต่อรองของเราในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องเงินเดือน สวัสดิการหรือแม้แต่ความยืดหยุ่นในการทำงาน ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อรายได้และความสุขตลอดชีวิตการทำงานของเราเลยทีเดียว ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือเงินก้อนนี้ยังทำหน้าที่เป็นกันชนชั้นดี ป้องกันไม่ให้เราต้องไปดึงเงินลงทุนระยะยาว อย่างเช่นเงินเกษียณของเรามาใช้เมื่อเจอเหตุฉุกเฉินจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนพอมีเงินก้อนนี้ มันเหมือนเราได้กุญแจดอกแรกเลยนะครับ ที่จะไขตัวเองออกจากกับดักที่เราคุยกันตอนต้นรายการ ไม่ว่าจะเป็นกับดักของงาน หรือกับดักของความกลัว มันคือการเปิดประตูสู่การออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการได้มากขึ้นจริง
ถ้ามองในภาพรวมนะคะ อิสรภาพนี่แหละค่ะ คือผลตอบแทนที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลยของการมีวินัยทางการเงิน มันคือความสามารถในการใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองได้มากขึ้น สร้างชีวิตที่เป็นของเราจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงมาถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ คือเรื่องของวินัยและนิสัย การเดินทางมาถึง 500,000 บาทแรกได้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าเราได้สร้างคุณสมบัติสำคัญบางอย่างขึ้นมาในตัวเราแล้ว
ให้ได้นั่นเอง อย่างที่สองคือการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือการที่เราต้องรู้จักชะลอความสุขระยะสั้น เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในระยะยาว ต้องรู้จักปฏิเสธสิ่งเร้า ต้านทานการซื้อตามอารมณ์ต่างๆ นี่คือการสร้างกล้ามเนื้อการควบคุมตนเอง หรือ self control muscle ขึ้นมา หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือหัดเบรกความอยากของตัวเองให้เป็นนะคะ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ความสม่ำเสมอ การเรียนรู้ว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง มันสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ เมื่อเวลาผ่านไป
แล้วก่อนที่เราเห็นผลลัพธ์เป็นตัวเลข 500,000 บาทจริง ๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นหลักฐานยืนยันความสำเร็จให้เราด้วยใช่ไหมครับทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า เราจัดการเงินได้ เราสร้างความมั่งคั่งได้
ถูกต้องค่ะ และจุดนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะอัตลักษณ์หรือการมองตัวเองของเรามันเปลี่ยนไป จากคนที่อาจจะเคยคิดว่าฉันเก็บเงินไม่เก่งเลย กลายเป็นฉันเป็นคนมีวินัยทางการเงินนะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ทักษะและนิสัยที่เราใช้สร้างเงิน 500,000 บาทแรกนี้ มันคือชุดทักษะและนิสัยเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ กับที่จะพาเราไปสู่หลักล้านหรือเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นในอนาคต หลักการพื้นฐานมันเหมือนเดิมเลย แค่ขนาดของตัวเลขมันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม 500,000 บาทแรกถึงเป็นเหมือนสนามฝึกซ้อมที่สำคัญที่สุด มันสร้างรากฐานทั้งทางความคิด ทักษะและความมั่นใจ ให้เราพร้อมสำหรับก้าวต่อไปที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
โอ้โห การสร้างวินัยแบบนี้ได้มันต้องอาศัยความสม่ำเสมอจริง ๆ นะครับ แล้วผมว่าการมีแผนที่ชัดเจนก็น่าจะช่วยได้มากเลยทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป ไม่หลงทางเนอะ
ใช่เลยค่ะ พอเรามาถึงจุดนี้ได้สำเร็จ คำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วจะเดินหน้าต่อยังไงดี จะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ และวางแผนไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไร ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
คำถามนี้น่าสนใจครับ หลายคนพอมาถึงจุดนี้ อาจจะเริ่มมองหาแนวทาง หรือเครื่องมือที่จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีเครื่องมือดีๆ ที่ช่วยได้นะคะ อย่างเช่น Wealth Plan ของ Deepscope ที่เขาออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราเห็นภาพรวมเส้นทางการเงินของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ตั้งแต่สถานะปัจจุบันของเราไปจนถึงเป้าหมายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางการเงิน หรือเงินทุนสำหรับวัยเกษียณที่เราต้องการ
แล้วเครื่องมือแบบนี้มันช่วยเราวางแผนต่อยอดจากเงิน 500,000 บาทแรกที่เรามีได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ
มันจะช่วยตอบคำถามสำคัญสำคัญได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ย เราต้องออมหรือลงทุนเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ ถึงจะบรรลุเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินในอายุที่เราต้องการได้ หรือถ้าเราตัดสินใจลงทุนเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือน มันจะช่วยเร่งให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นกี่ปี หรือแม้แต่คำถามที่ว่าเงิน 500,000 บาทที่เรามีตอนนี้ บวกกับแผนการออมลงทุนในอนาคตที่เราวางไว้เนี่ย มันมีศักยภาพจะเติบโตไปได้ถึงไหน การที่เราได้เห็นภาพจำลองเหล่านี้ มันช่วยให้เราตัดสินใจแล้วก็ปรับแผนการของเราได้อย่างมีข้อมูลมากขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ เพราะการรู้ตัวเลขที่มันชัดเจนเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการวางแผนที่เป็นจริงได้เลย อย่างที่คุณบอก อย่าปล่อยให้ 500,000 บาทแรกเป็นแค่จุดพัก แต่ต้องทำให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นของเราให้ได้
ใช่ค่ะ ทำให้มันกลายเป็นจุดพลิกชีวิตที่แท้จริงด้วยการวางแผนต่อยอดอย่างชาญฉลาด ซึ่งเครื่องมืออย่าง Deepscope WealthPlan ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่น่าพิจารณามาก ๆ ค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เว็บไซต์ deepscope.com ค่ะ
ครับผม สรุปแล้วการที่เราได้มาเจาะลึกถึงความสำคัญของเงินออม 500,000 บาทแรกในวันนี้เนี่ย เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยปลดล็อกเราจากความกังวลทางใจ ช่วยเพิ่มพลังจากการทบต้นของเงิน เปิดประตูสู่อิสรภาพ และทางเลือกใหม่ๆ ในชีวิต และที่สำคัญที่สุดเลย คือการเป็นบทพิสูจน์ถึงวินัยและนิสัยที่เราได้สร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จทางการเงินในระยะยาวต่อไปครับ
ค่ะ อยากจะฝากทิ้งท้ายเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะว่าเป้าหมาย 500,000 บาทนี้แม้ว่าจะดูท้าทาย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นไปได้สำหรับทุกคนค่ะ ไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ที่จุดไหนก็ตาม ขอแค่เรามีความชัดเจนในเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มจากน้อยๆ ก็ตาม พยายามทำให้เป็นระบบอัตโนมัติเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็อดทนรอคอยการเติบโตของมัน อยากให้มองว่าทุกๆ บาทที่เราเก็บออมและลงทุน ไม่ใช่แค่การเพิ่มตัวเลขในบัญชีนะคะ แต่มันคือการลงทุนในอนาคตของเรา และเป็นการสร้างตัวตนใหม่ที่มั่นคง และมีอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามสุดท้ายให้ลองกลับไปคิดตามเล่น ๆ ดูครับ นอกเหนือจากเรื่องแผนการหรือตัวเลขต่างๆ แล้วเนี่ย ลองถามใจตัวเองดูจริง ๆ จัง ๆ ว่า เมื่อความกลัวเรื่องเงินมันลดลงอย่างชัดเจน จากการที่เรามีเงินก้อนนี้แล้วเนี่ย มีทางเลือกที่กล้าหาญขึ้น ความฝันที่เคยพับเก็บไว้ หรือสิ่งใหม่ ๆ อะไรบ้าง ที่เงิน 500,000 บาทแรกนี้ทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่า เออ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ลองไปคิดดูนะครับ
และสำหรับท่านที่พร้อมจะวางแผนก้าวต่อไปอย่างเป็นระบบแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปสำรวจเครื่องมือ Wealth Plan เพื่อช่วยให้เห็นภาพเส้นทางการเงินของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นที่ deepscope.com ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยในครั้งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ